เรียนท่านคณะกรรมการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก อวอร์ด ที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางวชิรญา ทัพพันชัย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลจอมพระ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก อวอร์ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา บูรณาการด้านวิชาการ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านป่าชัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลจอมพระ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ด้านการครองตน ครองคน ครองงาน ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ โดยเฉพาะการเป็นข้าราชการครู ข้าพเจ้าได้ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนและเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมองค์กรคือ พานำ พาทำ ทำด้วย ช่วยทำ ตรงต่อเวลา รับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีของครูมืออาชีพ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และได้รับการยอมรับจากผู้บริหารโรงเรียน เพื่อนร่วมงาน เด็ก ผู้ปกครอง และชุมชน การดำเนินการเพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนานักเรียนโดยใช้ เอส พี บี Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับการยอมรับ ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก อวอร์ด เหรียญทองระดับชาติครั้งที่ สิบเอ็ด สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โดยมีขั้นตอนดูแลช่วยเหลือนักเรียน five steps คือ รู้ตัวเด็ก เช็ควิธีการ สานความร่วมมือ สู่เป้าหมายขยายผลพัฒนา โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน และวิเคราะห์ความสามารถรายบุคคล ตามมาตรฐานการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งเป็นรายวิชาที่ข้าพเจ้ารับผิดชอบ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีทักษะด้านภาษาในระดับต่ำ ไม่สามารถอ่านเขียนคำศัพท์ที่ไม่คุ้นชินได้ ไม่ทราบความหมายของคำ แต่สามารถอ่านคำศัพท์ยากบางคำได้ เนื่องจากได้พบเจอบ่อยในชีวิตประจำวัน จากปัญหาดังกล่าวทำให้ไม่สามารถตีความจากเรื่องที่อ่านได้ ส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ในระดับชั้นที่สูงขึ้น ข้าพเจ้าจึงได้บูรณาการการเรียนรู้กับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนผ่านชุมนุมคำคม ด้วยการเล่นเกมต่อคำศัพท์ภาษาไทย เพื่อให้นักเรียนได้เพิ่มพูนคำศัพท์จากการเล่นเกม ทำให้การเรียนรู้คำศัพท์เป็นเรื่องสนุกและไม่น่าเบื่อ นักเรียนจะได้ฝึกการจดจำคำศัพท์และความหมายผ่านการเล่นซ้ำๆ ส่งเสริมการจดจำในระยะยาว และถือเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการสร้างนิสัยรักการอ่าน และสร้างเจตคติที่ดีต่อวิชาภาษาไทย เนื่องจากการใช้เกมมีส่วนช่วยให้การเรียนรู้ มีความสนุกสนานและเป็นธรรมชาติ นักเรียนจะมีความกระตือรือร้น และมีแรงจูงใจในการเรียนมากขึ้น เมื่อการเรียนถูกปรับให้อยู่ในรูปแบบการที่สอดคล้องกับการเล่นภายใต้แนวคิดเรียนปนเล่นให้เป็นผล จะสามารถนำไปสู่การพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ เกิดการเรียนรู้ด้วยความรักที่ยั่งยืน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จึงประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการจัดกิจกรรมบูรณาการ การเรียนให้อยู่ในชีวิตประจำวัน Anywhere Anytime เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา โดยให้นักเรียนหาคำศัพท์ใหม่จากป้ายประกาศ ประชาสัมพันธ์ หรือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ที่ตนสนใจ แล้วบันทึกคำศัพท์ลงสมุด อ่านให้ผู้ปกครองฟัง โดยผู้ปกครองส่งภาพถ่ายหรือวิดีโอลงไลน์กลุ่มของห้องเรียน ซึ่งผู้ปกครองมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยความรัก ส่งผลให้การพัฒนานักเรียนเกิดประสิทธิภาพสูงสุด จากการบูรณาการการเรียนรู้ดังกล่าว ส่งผลให้การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่าเฉลี่ยปีปัจจุบันของสถานศึกษา สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ ระดับสพท ระดับเขตพื้นที่ทั้งสองด้าน ค่าเฉลี่ยร้อยละปีที่ผ่านมาสูงกว่าร้อยละห้าสิบ และสูงกว่าค่าเฉลี่ยของปีก่อนหน้าข้าพเจ้าได้รับรางวัลเชิงประจักษ์ดังต่อไปนี้ รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด รางวัลเหรียญเงินครูผู้สอนยอดเยี่ยม บูรณาการด้านวิชาการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สิบเอ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทองครั้งที่ สิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับเหรียญทอง ประเภทยอดเยี่ยม การคัดเลือกรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ ด้านการวัดและประเมินผล และการนำผลการประเมินไปใช้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีและทักษะชีวิตสำหรับครู ระดับดีมากจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การต่อคำศัพท์ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ เจ็ดสิบ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทองครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครูผู้สอนนักเรียนสอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มวิชาภาษาไทย จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันหนูน้อยนักเขียนเรียนรู้คำศัพท์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การแข่งขันทักษะภาษาไทยในโครงการรักภาษาไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการดำเนินงานประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผลการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยใช้ Love Model ซึ่งเป็นการบูรณาการการเรียนกับการเล่นเกม ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยมในกิจกรรม Share and Learn เรียนดีมีความสุข ประจำปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง
การบูรณาการการเรียนรู้ให้อยู่ในชีวิตประจำวัน โดยอาศัยความร่วมมือกับผู้ปกครอง ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ต่อเนื่องจากห้องเรียนสู่บ้าน นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะภาษาไทยในชีวิตประจำวัน เป็นการเสริมสร้างบรรยากาศการเรียน และความสัมพันธ์ในครอบครัวที่อบอุ่น การเล่นเกมทำให้นักเรียนมีแรงจูงใจในการเรียนรู้คำศัพท์มากขึ้น โดยไม่รู้สึกว่าเป็นการบังคับ นักเรียนได้พัฒนาทักษะการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา จากการเรียนปนเล่น เป็นการบูรณาการการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียน และในชีวิตประจำวัน ช่วยสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ค่ะ